เสริมหนักไม่แบ่งเพื่อนไลซ์กวาดิโอนโควาซิชสามดีลอาวุธหนักของทัพเรือใบแมนซิตี้สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official โอ้โห น่าจะเสริมหนักขนาดนี้แนะนำนะเป๊ปไปเปิดลีกเตะเองคนเดียวเถอะนะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนี่ขนาดแบบยังไม่แบบเวอร์ชั่นจัดหนักจัดเต็มนะได้แค่เพียงแค่แบบฮาลันแล้วก็บางคนแบบเสริมเล็กๆน้อยๆนะเซคิโอโกเมสอะไรพวกนี้ แหมพี่แกเล่นจัด triple แชมป์ไปนะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอฟ เอ ครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าเป๊ปยังไม่หนำใจครับความสำเร็จเนี่ยอย่างที่เขาบอกครับว่าการเป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่การรักษาแชมป์มันยากกว่าเป๊ปก็เลยจัดหนักจัดเต็มครับแล้วก็มีการรายงานมาว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับก็ได้รับเงินเสริมทัพประมาณสามร้อยล้านปอนด์และเป๊ปก็เป็นคนใช้เงินเป็นอยู่ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยเคยพูดเอาไว้ครับว่าเขาต้องทำการเสริมทัพทุกฤดูกาลเพื่อเกิดการแข่งขันภายในสโมสรแต่คราวนี้พี่แกจัดหนักจัดเต็มอย่างมากครับ เมื่อวันก่อนครับทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยเพิ่งจะเสียอิลคายกุนโดกันไปให้กับบาร์เซโลนาครับแต่ว่าทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยก็ไปได้มาเตโอโควาซิชมาจากเชลซีนะครับผมก็โควาซิชนั้นกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ ซิตี้ก็เลยไปเซ็นมานะครับผมแต่ว่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าโควาซิชจะเล่นตรงไหนเหมือนเป๊ปเนี่ยจะให้เล่นเป็นกลางตัวรุกซึ่งโควาซิชเล่นได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์หกเบอร์แปดหรือว่าเบอร์สิบคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าโควาซิชเนี่ยเป็นกลางที่เล่นได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นรุกเป็นรับเป็นตัวจ่ายบงจ่ายบอลและแผนของเป๊ปเนี่ยโควาซิชถือว่าสำคัญครับเป็นคนที่แกะ pressing เก่งจ่ายบอลได้แม้ว่าจะยิงไม่คมก็ตามแต่เป๊ปเนี่ยเคยอยากได้โควาซิชมาตั้งแต่ที่โควาซิชนั้นอยู่กับเรอัลมาดริดมาแล้วเรียกว่าโควาซิชมาอยู่ในมือเป๊ปนั้นโหดอย่างแน่นอนครับการมาของโควาซิชเนี่ยก็ว่าโหดแล้วครับแต่ว่าล่าสุดนะครับสองดีลที่ว่าโหดแล้วนั่นคือยอสโกกวาดิโอนครับแนวรับชาวโครเอเชียของ อาร์ บี ไลซิกนะครับต้องบอกว่าแนวรับคนนี้เนี่ยมีข่าวคราวกับเชลซีมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่ในช่วงของซัมเมอร์ที่ผ่านมามกราคมที่ผ่านมา แต่แมนซิตี้เนี่ยก็จับตาดูอยู่ตลอดเวลานะครับผมและท้ายที่สุดนะครับทางด้านของกวาดิโอนเนี่ยกับทางฝั่งของแมนซิตี้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยครับเรื่องของเงินทองทองเนี่ยซิตี้ไม่ได้หวั่นแล้วครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรซิตี้พร้อมจ่ายอยู่แล้วครับเพราะนี่คือแนวรับยอดตัวท็อปนะครับที่ใช้คำว่าจะเป็นแบ็กซ้ายก็ได้กลางรับก็ได้เป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายก็ได้อเนกประสงค์ตามแบบที่เป๊ปนั้นได้วางเอาไว้ครับเป็นเซนเตอร์ถนัดซ้ายที่มีความดุดันพาบอลขึ้นหน้าได้ดีเรียกว่าเขาคนนี้ยิงได้เปิดได้ลูกกลางอากาศได้และมีความหนักแน่นดุดันแบบสุดๆนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหกวาดิโอนั้นเป็นแนวรับคนหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าน่าจะเป็นแข้ง world class คนต่อไปอายุก็น้อยครับเพียงแค่ยี่สิบต้นๆเท่านั้นฟุตบอลโลกเนี่ยฟอร์มดี แม้จะถูกเมสซี่นั้นเผาไป แต่ก็ต้องเข้าใจเลยครับว่าใครเจอกับเมสซี่ก็โดนเผาซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมกวาร์ดิโอนครับทางด้านของแมนซิตี้เองเนี่ยเซกิบิสไตน์เนี่ยก็พร้อมปิดดีลนี้ครับในการที่จะคุยกับอาร์เบไรซิกซึ่งไรซิกเนี่ยก็พร้อมขายทางด้านของกวาร์ดิโอนด้วยเหมือนกันถ้าได้เม็ดเงินที่ดูแลสมเหตุสมผล ซึ่งไรซิกเนี่ยก็เป็นทีมที่ซื้อมาขายไปแล้วก็ปั้นมาแล้วก็ขายแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมส่วนอีกหนึ่งดีลครับต้องใช้คำว่าเป็นดีลที่สุดช็อกมากๆครับ ดีแคลไลซ์นะครับมีข่าวกับอาร์เซนอลมาตลอดนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะปิดดีลได้ครับก็มีการยื่นกันไปแล้ว bid กันไป เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แต่ว่าก็ยังไม่ลงล็อกสักทีนะครับผมซึ่งทีมที่คอยดูตลอดเนี่ยจริงๆสัปดาห์ก่อนก็มีข่าวคราวนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยก็สนใจในตัวของดีแคลไลซ์อยู่เหมือนกันแต่จู่ๆเนี่ยดีลนี้ก็จบลงไปเพราะว่าตอนแรกเนี่ยซิตี้กะว่าอ่ะโอเคจะแนบคาวินฟิลิปไปให้กับเวสต์แฮมครับซึ่งเวสต์แฮมเองเนี่ยก็โอเคหากได้คาวินฟิลิปนะครับแต่ สิ่งที่ต้องล่มลงไปก็เพราะว่าทางคาวินฟิลิปนั้นไม่อยากไปเวสต์แฮมและก็พร้อมสู้ตำแหน่งกับแมนซิตี้ต่อไปทำให้ดีลนี้ก็ล่มไปครับแต่ท้ายที่สุดครับเป๊ปก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะอาร์เซนอลก็เสริมหนักนะได้คายฮาแวร์ตมาจะได้ทิมเบอร์มาอีกคนนึงคืออาร์เซนอลก็พร้อมที่จะมาแข่งแย่งแชมป์กับซิตี้ซิตี้ฤดูกาลก่อนก็รู้สึกว่าเฮ้ยปีก่อนอาร์เซนอลมันก็โคตร peak เพราะฉะนั้นครับซิตี้ก็ไม่ยอมครับถ้าดีแคลไลซ์ไปอยู่กับอาร์เซนอลน่าจะโหดสุดๆอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ยังปิดดีลไม่ได้สุดท้ายครับไม่ว่าจะเป็นการรายงานของดีมาซิโอนาธานกิสซิ่งเยอะแยะเต็มไปหมดครับโรมาโน่ก็มานะออนสตีนก็มาว่าทางฝั่งของซิตี้นั้นก็พร้อมเหมือนกันที่จะปิดดีลนี้ครับซึ่งดีมาซิโอเนี่ยได้บอกนะครับว่าซิตี้เองเนี่ยจะจ่ายดีลของดีแคลไลซ์เนี่ยเป็นสองก้อนนะคือผ่อนจ่ายสองก้อนเท่านั้นเองทุกอย่างก็จบนะตอนนี้แมนซิตี้มาแรงเป็นอย่างมากคือถ้าอาร์เซนอลช้าก็มีโอกาสเสียดีลนี้ให้กับแมนซิตี้ค่อนข้างสูงครับเรียกได้ว่าถ้าสามดีลนี้ครับเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยโควาซิชเกิดขึ้นแล้ว นะกวาร์ดิโอนไม่น่ามีปัญหาเพราะดูแล้วไม่น่ามีคู่แข่งครับทางด้านของมาดริดก็ไม่น่าจะมาแย่งเชลซีก็ไม่น่ามาแย่งครับ ตอนนี้เนี่ยกวาร์ดิโอนมีโอกาสมาซิตี้สูงมากๆแล้วก็ตลาดเพิ่งจะเปิดเท่านั้นนะครับส่วนดีแคลไลซ์นะครับผมแน่นอนเลยครับว่าแม้ว่านักเตะเนี่ยจะตกลงกันส่วนตัวกับทางฝั่งของอาร์เซนอลได้แล้วแต่แมนซิตี้ ผมขอใช้คำว่าเป็นหนึ่งทีมที่ยากที่จะปฏิเสธนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าดีแคลไลซ์ยืนคู่กับโรดี้แล้วก็มีเดอะบรอยมีโควาซิชมีโฟเดนนะฮะเพราะว่าก็ถอยลงมาเล่นได้ไงเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็มีข่าวเบร์นาโดซิลวาอาจจะย้ายออกไปนะฮะริยาดมาเลสก็ไม่แน่เหมือนกันคือทีมของซิตี้เนี่ยชอบอยู่แล้วครับในการที่นักเตะนั้นแข่งแย่งตำแหน่งกันเพื่อเป็นการแข่งขันเพื่อที่ได้ฟอร์มที่ดีสุดของนักเตะแต่ละคน rotation สนุกอยู่แล้วเรียกได้ว่าถ้าซิตี้เนี่ยได้ไปทั้งกวาร์ดิโอนดีแคลไลซ์โควาซิช ใครจะไปเตะกับพวกเขาครับคิดเห็นอย่างไรครับกับงบสามร้อยล้านปอนด์ที่เป๊ปนั้นพร้อมที่จะสร้างอาณาจักรแมนซิตี้ให้กลายเป็นทีมที่ไร้เทียมทานที่สุดในโลกอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าทีมชุดนี้กำลังจะโหดสุดๆนะครับหน้ามีฮาลันด์มีฮูเลียนอัลวาเลสมีฟิลโฟเดนแจ็คกีลิชแนวรับมีอาคานยี่นะมีจอห์นสโตนที่เล่นทั้ง เซนเตอร์แล้วก็เป็นกองกลางมีทั้งรูเบน ดิอาสประตูตัวสำรองอย่างออเตกาก็หนึบเอเดอร์ซอนก็หนึบเรียกได้ว่าซิตี้นั้นจะกลายเป็นทีมที่ครองโลกเป็นอย่างมากคิดเห็นอย่างไรครับกับการเสริมทัพของซิตี้ทั้งไรซ์ กวาร์ดิโอลและโควาซิชคอมเมนต์กันมาเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official ด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ